สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะจาก mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำขนมปังแพรกันค่ะ ดูความนุ่ม กดให้ดู กดละเด้ง กดละเด้ง เป็นยังไง นุ่มจริงอะไรจริงค่ะทำง่ายจริงนะคะ มีนาทำได้ใครๆก็ทำได้นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะเพิ่งโพสต์ไปว่าวันนี้นะคะ หรือว่าเมื่อวานนั่นเอง มีไฟป่านะคะ มีนาปลอดภัยทุกประการนะคะ แล้วก็ยังทำขนมปังให้ทุกๆคนได้อยู่นะคะ เดี๋ยวจะฉีกให้ดู ไม่ว่าจะซ้อนกัน2ชั้น เป็นไง ดูเนื้อ เน้นๆ หรือจะซ้อนกัน3ชั้นก็ได้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่แน่จริง อย่าลืมค่ะ มีนาทำได้ ใครๆก็ทำได้ ไปทำกันเลยค่ะ ขนมปังแผ่นนุ่มๆ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้มีนาใช้แป้งขนมปัง1ถ้วยตวงครึ่ง ส่วนผสมชั่งไว้ให้แล้วนะคะ ไปดูใต้คลิป แล้วก็มีนาใช้แป้งเค้ก แป้งเค้กเนี่ยเศษ1/4ถ้วยตวง ใส่ลงไป หรือใครจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยตวงครึ่งก็ได้ แป้งข้าวโพดสีขาว เศษ1/4ถ้วยตวงก็ได้เหมือนกัน ไม่มีปัญหา ใส่ส่วนผสมเป็นของแห้งนะคะ ลงไป ถ้าใครใช้ Instant Dry Yeast นะ Instant นะ สามารถใส่ยีสต์ไปในนี้ได้เลย แต่ว่ามีนาใช้ Active นะคะ มีนาใช้ Active ต้องผสมกับน้ำ เนี่ย คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่เกลือค่ะ เกลือป่นลงไปครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปโลด นี่แบบนี้ คนทุกอย่างให้เข้ากัน อ่ะ เสร็จแล้วเราจะมาผสมของเหลวนะคะ วันนี้อากาศมันร้อนบอกเลยว่าที่เนี่ยประมาณ 50 องศา เพราะฉะนั้นมีนาจะไม่ใช้ของอุ่น มีนาจะใช้ของเย็น ของที่เย็นแล้ว นมค่ะ นมเย็นเลยแหละ เอาออกมาจากตู้เย็นเลยค่ะ ครึ่งถ้วยตวง มีนาชั่งให้นะ ชั่งไว้ให้แล้ว คือชั่งตามน้ำหนัก มันจะได้ประมาณ 115 กรัม มันจะไม่ได้ 125 ml นะคะ มีนาชั่งไว้แล้ว ไข่ไก่เบอร์2 แยกไข่แดงไข่ขาว นี่แยกไข่แดงไข่ขาว เอาแต่ไข่ขาวนะคะ ไข่แดงไว้ทาหน้าขนมปัง ปิดมันไว้อย่างนี้ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็น น้ำตาลทรายค่ะเหมือนเดิม น้ำตาลทรายขาวนี่แหละค่ะ ใช้2ช้อนโต๊ะ ตักไปเถอะ อยากได้หวาน อยากได้หวานน้อยหวานมาก แต่ว่า2ช้อนโต๊ะของมีนาเนี่ย มีนาก็ประมาณนั่นแหละค่ะ 30 กรัม คนทุกอย่างให้เข้ากัน จุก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 แบบนี้ การทำขนมปังเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีอะไรหรอกค่ะ มันจะมีแค่นมไข่ นะคะ ยีสต์ แล้วก็เนย น้ำมันอะไรพวกนี้คือแล้วแต่มันเป็นส่วนผสม standard ยีสต์นะคะ มีนาใช้เป็น Active Dry Yeast นะคะ 1ช้อนชาครึ่ง เหมือนเดิม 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 แต่ว่าเราจะไม่รอให้ยีสต์ขึ้นฟูนะ เพราะว่าเขาจะไม่ขึ้นอยู่แล้ว มีนาใช้นมเย็น คนทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จแล้วใส่แป้งค่ะ ค่อยๆทยอยใส่แป้งลงไป ใส่ไปหมดเลยนี่แหละ มาทยอยทำไมด้วย คือปกติแล้วอ่ะมีนาจะไม่ค่อยชั่งให้ ถ้าเป็นสูตรมีนานะ มีนาจะไม่ค่อยชั่งให้ มีนาจะตักให้ดูเลยว่ากี่ถ้วยตวงกี่แก้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามีนาชั่งให้แล้ว มีนาจะต้องชั่งออกมาก่อนต่างหาก แล้วค่อย เอามาทำวิดีโอ เอามาทำคลิป เพราะฉะนั้น เดี๋ยวบางคนจะบอกว่า อุ๊ยตายแล้ว ทำมาเสร็จสับเรียบร้อย กะก็ได้ค่ะ จริงๆมีนาเป็นสายกะ ทุกคนจะรู้ถ้าใครเป็น FC นะ เป็นสายกะ เน้นให้ดูแป้งเอา แต่ว่าบางท่านอย่างเงี้ย ขอเป็นกรัมเป๊ะๆมา ก็จะต้องตวงให้ก่อนแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็ยากสำหรับมีนาเข้าใจใช่ไหม มันไม่ชิน มันเป็นสายกะ อ่ะ คนให้เขาหมดผงแป้งค่ะ พอคนให้หมดผงแป้งใช่ไหม ให้แบบพอจับตัวเป็นก้อนแบบเนี้ย อ่ะ เนี่ย จับตัวเป็นก้อน แบบนี้นะคะ เราอาจจะเติมแป้งเพิ่มไปได้ตอนหลัง แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ นี่ เอาหลังช้อนเนี่ยค่ะ นวดเขาแบบนี้ อ่ะ แค่นี้แหละค่ะ ขี้เกียจทำมาก ปวดแขน แค่นี้นะคะ เราจะเอา แป้งเนี่ย ไปแช่ตู้เย็น 15 นาที เอาไปแช่ตู้เย็นเพื่ออะไร เพื่อที่จะนวดง่ายขึ้นค่ะ คือถ้าแป้งเขามีความแฉะถูกไหมเนี่ย แป้งเขาจะเป็นแบบนี้ คือถ้าแป้งเขามีความแฉะ อย่างเงี้ย ตอนนี้เราใส่เนยไปอ่ะ เราก็นวดไม่ได้ค่ะ มันแฉะเกิน เอาไปแช่ตู้เย็น 15 นาทีช่องธรรมดา แบบเนี้ย หลังจากเราแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ 15 นาที เดี๋ยวมีนาจะเอาออกมาให้ดู พลาสติกจะเก็บเอาไว้ คลุมแป้งต่อ แป้งที่โรยเนี่ยนะคะ มีนาจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ปกติ ใครจะใช้แป้งขนมปังโรยก็ได้อะ โรยลงไปแล้วก็ เนี่ย พอเขาแช่ตู้เย็นใช่ไหม เขาจะ นวดง่ายขึ้น เนี่ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นี่ เราก็เอาออกมาแผ่อย่างนี้นะคะ แผ่แบบนี้ ใส่เนยค่ะ <coughs> ขอโทษที เนยเนี่ยนะคะ มีนาใช้เนยสดรสจืดนะคะ แช่เย็น เนยสดรสจืดแช่เย็น 1 ช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ น้ำหนักไปดูได้ที่ ใต้คลิป แป้งเนี่ยสามารถใส่เพิ่มไปได้ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ คือถ้าแป้งมันเหลวมากอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องดันทุลังนวดอะนะคะ นวดไปค่ะ นวด อ่ะ เนี่ย ตอนนี้เขาก็เริ่มติดใช่ไหม มีนาก็โรยแป้ง ปกติมีนาใช้แป้งขนมปังใช่ไหมคะ วันนี้ก็คือ 1 ถ้วยตวงครึ่ง มีนาก็อาจจะใส่เพิ่มไปอีก 1-2 ช้อนโต๊ะ คือมันอยู่ที่ว่า ถ้ามันแบบมันเหลวจัดอย่างเงี้ย นวดไม่ได้จริงๆอ่ะ ก็โรยไปค่ะ แป้งนวลเนี่ย ที่ปาดแป้งนะ บอกเลยที่ปาดแป้งต้องมี เพราะว่าเห็นไหม เนี่ยพอมันอย่างเงี้ย จะเอานิ้วมาปาดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ เนี่ยแต่พอมีที่ปาดแป้งใช่ไหมเราค่อยๆปาดเขา มันก็จะทำให้โต๊ะแบบ ไม่สกปรกไม่แฉะไม่ติดอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยพอเขามาติดอย่างนี้ใช่ไหม อุ๊ยตายแล้วฉันไม่ไหวละไม่ไหวเอาที่ปาดปาดค่ะ ปาด ตบมันอย่างนี้ จะตีมันก็ได้นะอย่างเงี้ยเนี่ยพอมันเริ่มมีเนยใช่ไหม มันก็จะไม่ไหวแล้ว เนี่ย <laughs> ซิลิโคนรวบ ใส่แป้งเพิ่มค่ะค่อยๆโรยอย่างที่บอกนะ 1-2 ช้อนโต๊ะแป้งจะแฉะนิดนึงนะคะแป้งจะติดมือนิดนึงไม่ถึงกับแฉะเนี่ยค่ะเอาที่ปาดแป้งเนี่ยปาด ที่ปาดแป้งนี่สำคัญนะใครที่ไม่มีเครื่องนวดนะคะก็ใช้ที่ปาดแป้ง นี่นะคะโรยแป้งไปหน่อยมันติด จริงๆแล้วมีนาไม่โรยก็ได้นะมีนาใช้ฟาดกับโต๊ะเอาก็ได้ค่ะไม่มีปัญหา ใส่เพิ่มไปนะ 1-2 ช้อนโต๊ะบอกเลยพูนๆเลยใส่เพิ่มไปเลย ไม่ต้องมานั่งแบบโอ๊ยตายแล้ว แป้งแฉะทำยังไงดีเราไม่ใช่มือโปรขนาดนั้นเราไม่ใช่มือสายมือโปรที่แบบว่าเขาชินกับแป้งแฉะนะคะ เราเป็นสายแม่บ้านเราไม่ชิน เนี่ยค่ะเราก็นวดไปค่ะนวดไปประมาณ 5-6 นาทีนั่นแหละ นวดนิดนึงนวดนิดนึง 5-6 นาทีมันไม่ได้เยอะสำหรับเรา มีนานวดเสร็จแล้วนะคะเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้เนี่ยเห็นไหมว่าเขาจะติดมือแบบเนี้ย ช่างเถอะเราใครอยากนวดให้ขึงเป็นฟิล์มนะคะนวดไม่ว่ากัน นวดไปเลยจนเขาขึงเป็นฟิล์มแต่ว่าไม่ละค่ะมีนาเอาแค่แป้งเนียนเนี่ย โรยแป้งนิดนึง เอาแค่แป้งเนียนค่ะ แป้งเนียนนุ่มนวดแค่ เท่าไหร่เอง นวดแค่5 นาที 5-7 นาที โรยแป้งนิดนึง โรยแป้งนิดนึง พักแป้งเลยค่ะ พักอย่างนี้แหละ ให้เขาขึ้นเป็น2 เท่าแล้วเดี๋ยวเรามาทำกันต่อ เราจะทาถาดนะคะถาดเนี่ยขนาด21 เซนคูณ21 เซนคือแล้วแต่ใครจะขึ้นรูปเป็นแบบไหน มีนาทาด้วยเนย ทาด้วยเนยนะคะมีนามี2ถาด แล้วก็ตัดกระดาษไขเนี่ยค่ะวางมันลงไป มีนาจะยกเขาออกมาไง นี่วางลงไปแบบนี้ แบ่งเป็น8ก้อนเท่าๆกัน เพราะว่ากะว่าจะทำเป็น ใส่ไส้ข้างบนนะคะให้ลูกชายไม่ว่าจะเป็นใส่ไส้กรอกก็ได้หรือว่าเราจะใส่เป็นไส้ฮอทดอกหรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นขนมปังอเนกประสงค์คือมีนาจะทำขนมปังแพรนั่นเองแต่เป็นแพรยาวๆ นี่ แบ่งเป็น8ก้อนเท่าๆกันนะคะก็เห็นไหม ใครอยากจะชั่งก็ชั่งนะมีนาไม่ได้ชั่ง เนี่ยค่ะแล้วก็จับเขาเนี่ยค่ะ พับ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 หน่อยปั้นเป็นก้อนกลมๆ พับดึงหน้าเขาให้ตึงนิดนึง เนี่ย แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เนี่ยนะคะจะได้หน้าเนียนๆ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหาพลาสติกหรือผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะพักแป้งให้เขาคลายตัวนิดนึงก่อนประมาณ20นาทีเดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกัน หลังจากที่เราพักแป้งแล้วนะคะเนี่ย เราก็เอาเนี่ย ไอ้ที่ปาดเนี่ยปาดเขาขึ้นมาเขาติด นี่ ที่เหลือก็ยังคลุมอยู่ กดเขาค่ะ เราจะรีดให้เขาเป็นแผ่นยาวๆนะคะแผ่นยาวๆเท่ากับอีตัวเนี้ยค่ะตัวถาดของเราเนี่ย ยาวๆเป็นวงรี ทาแป้งนิดนึง เนี่ยค่ะให้เขายาวเท่ากับถาดของเราถาดมีนาขนาดเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะคะ21เซนใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ม้วนเขาอย่างเงี้ยบางครั้งเขาจะติดเราก็เอาที่ แซะเนี่ยนะคะแซะ แค่นี้เอง เก็บตะเข็บนะคะเก็บตะเข็บเนี่ยสำคัญขนมปังจะได้ไม่ปริแตก เก็บตะเข็บให้เรียบร้อย เก็บตะเข็บแล้วก็มุมเนี่ยนะคะมุมเขาก็เก็บให้มันเรียบร้อย เก็บ เสร็จแล้ว คลึง คือใครอยากทำก้อนใหญ่กว่านี้นะก็แบ่งแป้งเป็นแค่5ก้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคลึงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาใส่พิมพ์ วางให้เขามีความห่างกัน1เท่าตัวของขนมปังนะคะ ถาดนี้นะคะมีนาได้6เส้นเห็นไหมได้6เส้นเพราะฉะนั้น พอแล้ว เหลืออีก2ก้อนเดี๋ยวมีนาจะขึ้นพิมพ์อื่น ปิดค่ะปิดด้วยพลาสติกนะคะเขา แล้วก็รอให้เขาขึ้นเป็น2เท่า พักแล้วนะคะได้ระดับนี้นะได้ระดับนี้เสร็จแล้วไข่แดงค่ะที่เรา เขาเรียกว่าอะไรอะที่เราแบ่งเอาไว้ ใส่นมลงไปค่ะประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะ นมออกมาจากตู้เย็นนี่แหละธรรมดาเดี๋ยวขอเปลี่ยนถ้วยหน่อยมันเล็ก คนไม่ถนัดมันหก คนทุกอย่างให้เข้ากัน อุ่นเตาอบนะคะที่ไฟ160องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมนะคะเนี่ยนะคะคนทุกอย่างให้เข้ากัน ทาให้ทั่ว จริงๆมีนาว่านะ ถ้าเราแบ่งเป็นประมาณแบบ6ก้อนนะ ก้อนใหญ่ๆก็กำลังดี แต่ว่าอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ก้อนนะ แล้วแต่ถนัด มีนาอยากได้แบบเนี้ย ลูกชายมีนาเขาจะแบบ เขาจะกินหมดไง ถ้าเราทำก้อนใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งมันใหญ่เกินน้องกินไม่หมด ถ้าเราทำก้อนแบบยาวๆหน่อยผอมๆหน่อย เขาก็จะกินหมด โรยสักหน่อยเพื่อสารอาหารของลูกใช่ไหม โรยไปค่ะ เนี่ย ใครจะโรยไอ้นี่ก็ได้นะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกลือค่ะ ซีซอสอ่ะ เกลือที่มันเป็นเม็ดๆอ่ะ ก็ อร่อยไปอีกแบบนะคะ เป็นกิมมิคมีนาว่านะ เรากินเองไม่มีปัญหา อบเลยค่ะ ไฟ 160 องศานะคะ ไปค่ะ ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบตรงกลาง อบออกมาแล้วนะคะ 20-25 นาที คือแล้วแต่ อ่ะ แล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ค่ะ คือ มีนาจะบอกว่าที่มีนาห่อกระดาษอย่างเงี้ย เพราะว่ามีนาอยากจะดึงเขาออกมาแบบนี้ แล้วก็จะ พักไว้บนตะแกรงแบบนี้ค่ะ เขาจะได้แห้งไว ก้นเขาจะได้ไม่แฉะ จะยังไงดี นี่มีนาเอาผ้า เนี่ยนะคะ ดึงเขาออกมาแบบนี้ แล้วก็ วางบนตะแกรงไว้ค่ะ ให้เขาหายร้อน นี่ เอาค่ะ เนี่ยนะคะในความนุ่ม อ่ะ ความนุ่มของเขา กดให้ดู ขึ้นมาแบบนี้ อย่ากดมากละ อ่ะ ไม่กดมากแล้วค่ะ แล้วก็ ในความนุ่มนะคะ มันก็อร่อยนะ อ่ะ ดูนะ จะทาช็อกโกแลตให้ลูกชาย รออะไรล่ะคะ เนี่ยค่ะ ฉีกออกมาสิคะ ฉีกออกมาให้ดูนี่ อ่ะ เอาเนื้อใน โหยนุ่มจริงไรจริง มาค่ะ ทามาลงมา ทาไปเลยค่ะ โห เป็นอาหารเช้านะ ทำเป็นก้อนเล็กๆก็ได้นะคะ ใครจะทำขาย อุ๊ย คราวหน้าเดี๋ยวมีนาทำให้ดูแล้วกัน ทำเป็นก้อนขนาดเนี้ย เป็นก้อนกัดประมาณ2คำหมดอะค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เป็นพวกช็อกโกแลตไหม เป็นพวกแฮมไหม ให้เขาไปทำแซนด์วิชเอาเองอะค่ะ ในช่วงโควิดแบบนี้นะคะ ให้เขาเลือกเอาว่าเขาจะเอาเป็นแยม จะเอาเป็นครีมชีส จะเอาเป็นแฮม ไปเอาเป็นสลัดหรืออะไรก็ได้ แต่ว่ายืนพื้นคือขนมปัง อันเนี้ยดูเอาเองแล้วกัน นิ่มจนงอ นิ่มจนงอบอกไม่ได้บอกไม่ถูกไปแล้วค่ะขนมปังแพของเรา